สวัสดีครับ พวกเราวง Sweet Mullet ครับผม ถ้าพูดถึง G แรก จะนึกถึงอะไร ซิงเกิลของเราครับ เป็นซิงเกิลแรกในชีวิตของพวกเราเลย ชื่อเพลงว่าตอบครับผม หลายๆ คนน่าจะเคยได้ยินกันบ้างนะครับ ตอนนั้นอยู่ในอัลบั้มโชว์รูมฮะมีหลายๆ ศิลปินเลย
หากว่าเธอกำลังมองฉันอยู่ แต่เธอยังไม่แน่ใจ
อันนี้ถือว่าเป็นผลงานแรกเลยที่ได้ออกกับจินนี่ นะตอนนั้นก็ตื่นเต้นแบบได้มีการทำงานกับค่ายใหญ่ครั้งแรก ก็จะมีเรื่องของถ่าย MV ครั้งแรกในชีวิตถ่ายปกครั้งแรกในชีวิต หรือว่าการได้มาเซ็นสัญญาครั้งแรกในชีวิต
เก็บไว้ลองถามฉันด้วยใจของเธอ ฉันจะตอบทุกคำถาม
ถ้าพูดถึง G แรกนะครับ สิ่งของที่ผมนึกถึงอย่างแรกคือ ชุดนี้ครับ ที่ผมใส่ เล่น MV เป็นครั้งแรกในชีวิต คือเพลงตอบนั่นเอง มันเป็นความทรงจำของผมแล้วกัน
สำหรับ G แรกของผมนะครับ ก็มันเหมือนจะร่วมๆกับอันเนี้ยแหละ ยี่ห้อ Hughes and Kettner นะครับรุ่น Tube Man 2
ใช้ตัวนี้อัดด้วยแล้วก็เล่นสดด้วยเพิ่งไม่นานนะครับเขาก็ได้ลาจากเราไปแล้ว
สำหรับ G แรกของผมนะครับก็คือ ก็ต้องเป็นเบสตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยมันมีความสำคัญคือเราใช้อัดคือผมใช้อัดเพลงตอบคือซึ่งเป็นซิงเกิลแรกของวงด้วย แล้วก็ใช้อัดหลาย ๆ เพลงในอัลบั้ม Light Heavyweight ด้วยครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่แล้วก็ยังใช้งานมันอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับผม
G แรกของผมก็คือกลองชุดแรกในชีวิตนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่ได้เซ็นสัญญากับจีนี่ปุ๊บผมก็กลับไป บอกทางบ้านครับว่าผมอยู่แกรมมี่ หลังจากที่เพลงซิงเกิลค่อนข้างจะประสบความสำเร็จอย่างมาก คุณแม่ก็เริ่มเชื่อใจ ก็เลยให้เงินมาก้อนหนึ่งผมก็เลยตัดสินใจซื้อชุดนี้ได้ ใช้อัด ทุกเพลงของ Sweet Mullet ใช้อัดมาตลอดจนถึงซิงเกิลล่าสุดก็ยังเป็นชุดนี้อัดอยู่
ตั้งแต่วันแรกนะครับ จนถึงวันนี้ที่เราได้อยู่ค่าย Genie Records ก็ น่าจะ 10 ปีพอดี Genie เป็นผมว่ารู้สึกไม่เหมือนค่ายเพลงนะครับ เป็นเหมือนครอบครัวมากกว่า เพราะว่าเราอยู่กันแบบพี่น้องครอบครัว
ตอนแรกที่ได้เซ็นสัญญากับแกรมมี่เนี่ยผมก็คาดหวังว่าจะเจอแบบวงแบบ เกิร์ลกรุ๊ปแบบวงตะกร้า หรือว่าจะเป็น Bubble Girl
เจออะไรครับพวกเรา
บอดี้สแลมบิ๊กแอส เรโทรสเปกพี่กะละโอ้ย
แต่ว่าเราก็มีความทรงจำดีๆครับ ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา อย่างที่บอกครับอยู่กันแบบพี่น้อง เราก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าไม่ได้หาโอกาสนี้ได้ง่าย ๆนะครับ ที่แบบจะมีศิลปิน จีนี่ ยกค่ายกันแบบว่า มากันเกลี้ยงเลย
ผมว่างานนี้นี่ต้องระเบิดเถิดเทิงแน่นอน
ก็สำหรับงาน Genie Fest นี้นะครับ เราจะมี 2 วันสำคัญครับ วันแรกครับ วันจ่ายคือวันที่ 10 เมษายนนะครับ อยากให้น้องๆเนี่ยพกเงินมาเลย 800 บาท เจอกันที่ลานหน้าพารากอนซีนีเพล็กซ์ชั้น 5 นะครับ ใครมาซื้อบัตรในวันนั้นเนี่ยก็จะได้บัตร Genie Fest ในมูลค่า 1,600 บาทไปเลย พร้อมของที่ระล็อกด้วย อันนี้พิเศษมากๆ 1,000 คนแรกนะครับ ก็จะได้ถ่ายรูปร่วมกับศิลปินนะครับ มีวันสำคัญอีกวันหนึ่งครับ วันเที่ยวฮะ วันเที่ยวเลยเจอกันในวันที่ 10 พฤษภาคมครับ ที่ริมทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับ แล้วก็เราก็มาสนุกกันในวันนั้น แล้วมาเจอกันในวันนี้ครับ Genie Fest 16 ปีแห่งความร็อก
นี้ทำอย่างไร ก็ทุ่มเทให้หมดทั้งหัวใจ แต่รู้ไหมว่าเธอไม่เคยมอง